แข สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับสู่ช่องน้องเคอาร์ครับผม Story วันนี้เราจะ มาเรียนว่ายน้ำกันอีกแล้วนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เคอาร์ ครับผม Story นะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนน้อง เคอาร์ มีเรียนว่ายน้ำอีกแล้วนะคะ นี่นะ วันนี้นะคะน้อง เคอาร์ บอกว่าอยากถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะเดี๋ยวแม่กวางนะ จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าวันนี้น้อง เคอาร์ นะคะ เรียนว่ายน้ำเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ ตอนนี้รอเวลาอยู่นะคะ เพราะว่าคุณครูยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่ได้ชั่วโมงเรียนของน้อง เคอาร์ นะ แต่ว่าแม่กวางพามาก่อนนะคะ วันนี้นะ นี่มานั่งดูเพื่อนๆอยู่ขอบบ่อนะคะ ขอบสระนะ นี่ <laughs> นี่เขาให้คุณครูสวัสดีอันนี้คุณครูของน้อง เคอาร์ นะคะ นี่เดี๋ยวเรารอชั่วโมงเรียนค่ะ
เอา1 2 3หันหลังหันหลัง ตะแคงเบาๆเฮ้ย
เคอาร์ ครับ ถ้าแม่กวางให้ เคอาร์ ว่ายจากขอบสระนี้ไปขอบสระโน้นระหว่างรอคุณครูเนี่ย เคอาร์ ว่ายไปเองคนเดียวได้ไหมครับ ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ทุกคนคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้อง เคอาร์ เนี่ยจะว่ายจากขอบสระนี้ไปขอบสระนู้นนะคะ โดยไม่มีคุณครูนะน้อง เคอาร์ จะได้เปล่านะมาใส่แว่นกับหมวกก่อนครับเดี๋ยวให้น้อง เคอาร์ ใส่แว่นกับหมวกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ให้น้อง เคอาร์ ว่ายไปกลับเองนะไม่ยังเพราะว่าคุณครูเนี่ยยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้อง เคอาร์ ว่ายไปกลับได้ไหม
เอาเดี๋ยว
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวน้อง เคอาร์ จะไปแล้วนะอ้าว one two three เลยดิ ไปเลย ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ
ดูดิอยู่ไหนจรวดสองงานปลาหมึกสอง
ไปกลับเลยกลับเลยเร็ว กลับเลย
แต่เราออกเลย
เร็วเอาแผ่นออกแล้วกลับเลย โอ้โหลีลาที่หนึ่งเลยกลับเลยครับไป เร็ว KR อายเพื่อนแน่เลยเนี่ยไปเลยเร็ว เร็ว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 
บอกว่าเตะแล้วออกเตะแล้วออกเลย
ไปเลย ติดเล่นมากนะคะน้องเคอา แต่ถ้าว่ายจริงๆนี่ว่ายเร็วด้วยนะแต่ว่าติดเล่น มาเร็ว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 มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว มาเร็ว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  <laughs> ชนแล้ว อ่ะไปต่อได้เปล่าไปต่อไหวไหม
ไม่เอาทางยาวเลยนะ
ไปต่อไหวไหมครับ
ไปผีเสื้อ กับกระเชียง
ไปเลยรอบนี้ไม่ใช้โฟมนะรอบนี้ไม่ใช้โฟมนะไปเลย ลีลาลีลานะคะติดเล่นมาก อ่ะเร็วรอบนี้ไปเลยไม่ใช้โฟมไหวเปล่า
เฮ้ย
ไปไหวก็ไปเลยโก้
แม่ขอทดสอบขอทดสอบผมด้วยนะ
ได้ไปเลย
ถ้าเป็นเชียงหรืออะไรเนี่ย
ท่าอะไรก็ได้ ท่าอะไรก็ได้ไปเลยโก้ เล่น ทุกคนดูสิน้องเคอาว่ายน้ำช้ามากเลยค่ะน้องเคอาว่ายน้ำช้ามากเลย โอ้น้องเคอาว่ายน้ำช้ามากเลย ถ้าเขาว่ายจริงๆเขาว่ายเร็วแล้วเขาว่ายดีมากนะคะน้องเคอาแต่ว่าคือส่วนมากเนี่ยจะติดเล่นนะคะ อ้าวไปเลยตีกลับเลยหูยทุกคนคะน้องเคอาว่ายน้ำช้ามากเลยอ่ะทุกคนดูสิครับ
น้ำเข้าตา
เอาแว่นออกอ่ะเอาใส่ใหม่น้ำออกแล้วน้ำออกแล้วครับใส่เลย
แม่เดี๋ยวผมล้างไว้ก่อนแป๊บ
ไม่ต้องล้างก็ได้
ล้างละ
แงบ
เดี๋ยวผมล้างให้ดู
ล้างให้ดูอ่ะ ว่ายกลับแล้วนะคะ กว่าจะว่ายได้ก็ต้องล้างแว่นนะคะ ล้างแว่นจัดหมวก bubble หายใจกว่าจะว่ายได้แต่ละรอบ ทุกคนคะน้องเคอาว่ายน้ำช้ามากเลย แม่กวางแกล้งนะคะ แม่กวางชอบแกล้งบอกแบบนี้ เขาจะได้แบบตั้งใจ เอ๊ะ อันนี้มันท่าอะไรอ่ะน้องเคอา น้องเคอาอันนี้ท่าอะไรครับ ท่าลูกหมา <laughs> ใช่ป่ะ โอเค พอแล้ว เดี๋ยวจะได้เวลาเรียนแล้วครับ เคอาครับ bubble ก่อน bubble bubble 3 ที
เดี๋ยวผมดำน้ำให้ดู
โอเค อ่ะ3 ครั้ง one two three one two three
ครูบอกว่าครับ
5 ครั้งเหรอคุณครูบอกเหรอ คุณครูบอกให้ bubble ครั้งละทีละ5 ครั้งเหรอครับลูก คุณครูบอกให้ bubble ทีละ5 ครั้งเหรอครับ
ห้าครั้ง
อ๋อ 5 ครั้ง
ห้าครั้งแบบห้าห้าห้าเลย
5 5 5เลยเหรอ
เออ
โอเค รอคุณครูได้แล้ว เดี๋ยวมาดูน้องเคอาเรียนว่ายน้ำกันนะคะ นู่นนะคะ น้องเคอาไปนู่นแล้วนะคะ โฟมสีส้มๆนะ ถ้าเวลาน้องเรียนนะคะ แม่จะไม่ค่อยได้ไปถ่ายอะไรนะคะ ไม่อยากรบกวนน้องเนาะอ่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะคะ เดี๋ยวแม่กวางขออนุญาตปิดคลิปให้น้องเคอานะ ให้น้องเคอานะคะ ได้เรียนว่ายน้ำนะคะ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเคอาด้วยนะคะ คลิปหน้า EP หน้าเราจะมาทำอะไรกันอย่าลืมติดตามนะคะ นู่นไปแล้วไปทางยาวแล้วนะคะ วันนี้ บ๊ายบายค่ะ